ตัวละครบางตัวเนี่ยคนทั้งเกลียดแล้วก็คนทั้งชอบนะแต่ว่ามันมีตัวละครที่แบบคนเกลียดแบบเกลียดเลยอ่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับผมโดยหัวข้อมีชื่อว่าตัวละครที่คนเกลียดแบบเกลียดเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าเรื่องผ่าพิภพไททันนะถ้าเกิดว่าทุกคนดูนะครับแน่นอนว่าตัวละครอย่างฟล็อกหรือว่าเยเลน่าอย่างเงี้ยเขาจะมีเป็นบุคลิกที่ว่าคนนะไม่ชอบเยอะนะครับแต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่าพวกตัวละครเหล่านี้แม้จะมีคนไม่ชอบเยอะแต่ว่าก็มีคนที่ยังชอบในตัวละครตัวนี้อยู่นะครับกระทั่งว่าซีกเยเกอร์เองก็เหมือนกันนะครับคนไม่ชอบก็เยอะแต่คนชอบก็ไม่น้อยแต่ว่ามันจะมีตัวละครบางตัวครับผมที่เรียกว่าแทบจะไม่มีคนชอบเลยก็คือแบบเกลียดแบบเกลียดเลย <laughs> ใช้คำนี้นะครับผมวันนี้ผมคัดตัวละครพวกนี้ออกมานะครับ4ตัวด้วยกันนะครับผมมาพูดคุยให้ทุกคนฟังนะครับว่าไอ้พวกตัวละครพวกนี้บทบาทในเรื่องคือแบบแย่มากนะครับแย่จริงๆแบบว่าไม่รู้เลยว่าจะเอาอะไรมาชอบได้นะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็ได้อ่านความคิดเห็นจากพวกต่างชาติมาเหมือนกันนะครับผมโดยเฉพาะแบบพวกญี่ปุ่นเงี้ยเขาก็เห็นด้วยนะว่าตัวละคร4ตัวนี้นะครับผมแทบจะไม่มีข้อดีอะไรแบบให้เราชอบเลยไม่มีมุมแบบที่แบบน่าสงสารน่าเห็นใจเลยนะครับผม4ตัวละครนั้นมีตัวละครอะไรบ้างไปฟังกันเลยครับผมเริ่มจากตัวที่1นะครับผมตัวที่1ก็คือ Demo Reef นะครับผมหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นหน้าตัวละครตัวนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่โผล่มาตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยนะครับตอนนั้นก็คือว่าเป็นช่วงที่พวกไททันเนี่ยเริ่มบุกเขตทรอสนะครับแล้วก็พวกแบบชาวบ้านก็ต้องหนีตายกันถูกไหมแต่ว่าพอมันมีอยู่ฉากหนึ่งที่มิคาสะเนี่ยเขาไปช่วยพวกคนจากไททันเนี้ยก็ได้เจอกับตัวละครดีโมรีฟนี้นะครับแล้วก็ได้ไปเจอกับดีโมรีฟอีกทีหนึ่งในซีซั่น3เนาะสมัยศึกชิงบัลลังก์นะครับตอนนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าดีโมรีฟเนี่ยก็คือว่าด้วยนิสัยของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าเหมือนกับเป็นเศรษฐีของเมืองเนาะแล้วก็เป็นคนที่มีเงินมีคนร่ำรวยพอเป็นคนร่ำรวยบางทีเนี่ยมีเงินมีอำนาจบางทีเขาก็เหมือนกับใช้เงินใช้อำนาจไปในทางที่ผิดนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าแสดงความเห็นแก่ตัวก็คือว่ากูมีเงินนะกูจะหนีรอดก่อนอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะนั้นไปนะครับแล้วก็พอมาเป็นซีซั่น3ปุ๊บเนี่ยก็ได้มาเจอกับพวกมิคาสะอีกทีนึงมิคาสะก็จำได้นะว่ามึงเป็นคนที่จะหนีชาวบ้านไปตอนที่ไททันบุกเขตทรอสใช่ไหมอะไรเงี้ยก็มีการจำได้นะครับโดยที่ว่าดีโมริฟเนี่ยก็เป็นคนที่อย่างที่บอกเป็นคนรวยที่เห็นแก่ตัวนะครับแล้วก็พอพวกแบบฐานะของตัวเองเนี่ยกำลังจะเสื่อมโทรมปุ๊บเนี่ยก็ต้องหันมาพึ่งพวกแบบราชวงศ์อะไรเงี้ยครับก็มีการทำตามคำสั่งของพวกแบบราชวงศ์ที่เป็นของลอตเลสอะไรเงี้ยก็เป็นลักษณะนั้นไปนะครับโดยบทบาทเนี่ยอย่างที่บอกเป็นคนรวยที่เห็นแก่ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีคนชอบเท่าไหร่นะครับโดยจุดจบของดีโมริฟก็ถูกสังหารโดยเคนนี่แอคเคอร์แมนนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทที่อนาถนะครับแต่อย่างที่บอกด้วยนิสัยด้วย บุคลิกอะไรเงี้ยก็เป็นคนที่ไม่มีใครชอบสักเท่าไหร่นะครับผมตัวที่2นะครับผมต่อมาเลยก็คือรอดเรสนั่นเองนะครับรอดเรสเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมเชื่อว่าใครหลายคนก็ไม่ชอบนะครับเพราะว่าเป็นคนที่แบบเห็นแก่ตัวสูงมากนะครับสูงกว่าดีโมริฟอีกนะครับดีโมริฟเนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็นเศรษฐีคนนึงนะครับแต่ว่ารอดเรสเนี่ยเขามีอำนาจมากกว่านะครับเขามีความเป็นราชวงศ์อยู่ในตัวของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะพยายามห่วงแบบอำนาจของตัวเองว่าจะสูญเสียไปนะครับเห็นได้จากเหตุการณ์ที่กรีชาเยเกอร์เข้ามาชิงพลังบรรพบุรุษไททันไปนะครับพอกรีชาเยเกอร์เข้ามาชิงพลังไปเนี่ยก็ห่วงว่าแบบไม่มีพลังอยู่ในถือครองแล้วอะไรเงี้ยอาจจะเป็นปัญหาในอนาคตได้ก็เลยต้องดึงฮิสตอเรียซึ่งเป็นลูกสาวลูกคนเก่าของตัวเองนะครับผมก็คือดึงฮิสตอเรียมาเพื่อที่จะให้เป็นตัวแทนของเฟรดานะครับผมแล้วก็เนี่ยมันเป็นแบบตอนเนี้ยตอนแรกๆก็ดูแบบดูเหมือนเป็นพ่อที่แบบรักลูกดีอะไรอย่างงี้แต่ว่าความเป็นจริงคือจะหลอกใช้ลูกนั่นแหละครับซึ่งฮิสตอเรียก็มองออกนะครับว่าลอตเดสนี่มันเล่นละครมันตอแหลมากนะครับทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ฮิสตอเรียเองก็ไม่อยากตกเป็นเครื่องมือของการใช้งานของพ่อที่ไม่ได้รักตัวเองอย่างนี้นะครับก็เลยหักหลังพ่อตัวเองทีนึงหักหลังนี่คือหักหลังจริงๆนะครับทุ่มสลังหักเลย <laughs> นะก็คือเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยลอตเดสก็เลยไม่มีทางเลือกนะครับก็เลยต้องไปกินน้ำไขสันหลังที่ฮิสตอเรียเนี่ยพอก่อนทุ่มตัวเองเนี่ยก็คือว่าฮิสตอเรียปัดน้ำไขสันหลังร่วงลงพื้นไปแล้วแต่ว่าลอตเดสเนี่ยเขาเสียดายเขาก็เลยเอาตัวเองเนี่ยคานเข้าไปเพื่อที่จะกินน้ำไขสันหลังแล้วก็กลายเป็นไททันโคตรมหึมานะครับแล้วพอกลายเป็นไททันโคตรมหึมาปุ๊บก็ตามสัญชาตญาณเนาะก็คือจะไปถล่มเมืองที่อยู่บริเวณนั้นนะครับแล้วก็ถูกพวกเอเลนเออร์วินอะไรเงี้ยวางแผนเพื่อที่จะรับมือแล้วก็ถูกฮิสตอเรียสังหารได้ในที่สุดนะครับต้องบอกว่า รอดเดสเนี่ยมันเป็นตัวละครหนึ่งที่มีความเห็นแก่ตัวสูงมากนะครับไม่อยากสืบทอดพลังไททันเพราะว่ากลัวว่าพลังของไททันจะทำให้มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็น้องชายก็สืบทอดมานะครับอูริเดสเนาะแล้วก็อูริเดสก็ส่งทอดพลังต่อมาให้เฟรดาซึ่งพอเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยรอดเดสก็เหมือนแบบได้อยู่ใกล้ๆคนที่มีพลังมันดูแบบดีจังเบยอะไรเงี้ยซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเห็นแก่ตัวของรอดเดสในแบบท้ายที่สุดมากเลยนะครับผมแล้วก็จุดจบของคุณพี่แกนี่ก็อนาถใช้ได้นะครับโดนแบบลูกสาวของตัวเองเฉือนคอขาดแล้วก็สลายไปในร่างไททันเลยก็ถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่คนเกลียดกันทั้งบางเลยนะครับผมตัวละครต่อมานะครับผมตัวที่3ของคลิปนี้ก็คือกรอสนั่นเองครับผมใครคุ้นหน้าตัวละครตัวนี้บ้างนะครับกรอสเนี่ยเป็นทหารของชาวมาเลครับผมก็คือเขามีบทบาทคู่กับเอเลนครูเกอร์นะครับตอนที่กรีชากับเฟย์ใช่ไหมไปสำรวจนอกพื้นที่นอกเขตลิเบริโออะไรเงี้ยโดยที่แบบลืมเอาแบบปลอกแขนไปด้วยอะไรเงี้ยก็ได้มาเจอกับเอเลนครูเกอร์แล้วก็ได้มาเจอกับกรอสนี่แหละครับซึ่งกรอสกับเอเลนครูเกอร์ก็เล่นงานกรีชาสนักหน่วงเลยนะครับแล้วก็กรอสเนี่ยเขาพาน้องสาวของกรีชากลับไปเพื่อที่จะพาไปที่ลิเบริโอนะอะไรอย่างงี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ได้พาไปที่ลิเบริโอครับแต่ว่าพาไปให้โดนหมากัดตายนะครับซึ่งก็พอพบศพปุ๊บกรีชาก็ตกใจมากว่าทำไมทหารมันไม่พาแบบเฟไปที่เขตลิเบริโอนะครับซึ่งแบบนิสัยอย่างเงี้ยคนก็ไม่ชอบเลยถือว่ากรอสแม่งตอแหลมากพอเสร็จปุ๊บเนี่ยกรอสเขาก็โตมาอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมๆกับกรีชาเนาะซึ่ง พอเขาได้มีการเติบโตมากขึ้นอะไรเงี้ยความเป็นนิสัยแย่ๆของเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าความเป็นชาวมาเลครับนิสัยตรงนี้มันก็ไม่ได้เป็นทุกคนนะครับแต่ว่าความคิดหนึ่งที่มีเหมือนกันทุกคนก็คือว่ามองพวกชาวเอลเดียเนี่ยเป็นลูกปีศาจนะครับเราจะได้เห็นว่าการปฏิบัติตัวของชาวมาเลที่มีต่อชาวเอลเดียเนี่ยคือแบบแย่มากจริงๆก็คือแบบดูถูกเลยเหมือนกับว่าไม่ใช่มนุษย์ด้วยกันข้ามมาเหตุการณ์ที่จะมีฉากที่มีการเปิดเผยเนาะว่ากรีชาเนี่ยกับพวกไดนาอะไรพวกนี้ใช่ไหมที่เป็นแบบว่าเพื่อนๆพ้องๆของเขาเนี่ยก็คือว่าเป็นกลุ่มฟื้นฟูเอลเดียนะครับผมแล้วพอมีการเปิดเผยโดยซีกเยเกอร์หักหลังพวกนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนก็ถูกส่งไปที่เกาะสวรรค์นะครับโดยตอนนั้นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็จะมีเอเลนครูเกอร์แล้วก็มีกรอสคนนี้อยู่ด้วยนะครับโดยที่เอเลนครูเกอร์เนี่ยเราได้รู้ที่หลังว่าเขาทำไปเพราะเขามีเหตุผลเขาจำเป็นต้องหักหลังพวกพ้องหักหลังชาวเอลเดียด้วยกันเนาะแต่ว่าไอ้กรอสเนี่ยแหละครับผมที่มันน่าหมั่นไส้มากกว่านะครับคือต้องบอกว่ามันเป็นคนที่น่าหมั่นไส้ผมเองก็ไม่ชอบตัวนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าจุดจบของมันนี่คือแบบน่าสะใจสะสมกับสิ่งที่มันทำมากเลยก็คือว่ากรอสเนี่ยมันพูดดูถูกพวกชาวเอลเดียเหมือนกันเนาะว่ามึงอ่ะเป็นพวกลูกหลานของเผ่าปีศาจที่แค่ได้รับน้ำไขสันหลังของไททันปุ๊บเนี่ยมึงก็กลายเป็นไททันโง่ๆแล้วอะไรเงี้ย และทีนี้เนี่ยก็เหมือนกับพยายามคุมเนาะพวกแบบทหารของตัวเองเนี่ยให้ทำให้พวกพ้องของกรีชาเนี่ยกลายเป็นไททันให้หมดนะครับพวกพ้องของกรีชาที่กลายเป็นไททันเนี่ยก็เหมือนกับว่าจำอะไรไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่ากลายเป็นไททันได้สติไปอะไรเงี้ยจนถึงคิวของไดนานะครับก็ฉีดน้ำไขสันหลังให้ไดนาพอฉีดน้ำไขสันหลังให้ไดนาไดนาก็กลายเป็นไททันยิ้มที่เรารู้จักกันนะครับแล้วก็พอหลังจากไดนาปุ๊บก็ถึงคราวกรีชานะครับโดยที่เมื่อก่อนที่จะเป็นกรีชาเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนของกรีชาคนหนึ่งนะครับถูกฉีดไปก่อนแล้วทีนี้เนี่ยไอ้กรอสเนี่ยมันบอกว่าจะไม่ให้กรีชาเนี่ยกลายเป็นไททันแต่ว่ามันจะส่งกรีชาเนี่ยลงไปให้เพื่อนของเขากินโอ้โหแบบเลวจริงๆนะครับผมต้องบอกอย่างนี้แต่ว่าในจังหวะที่กรอสเนี่ยกำลังจะผลักกรีชาลงไปเนี่ยเอเลนครูเกอร์ก็ได้เข้ามาช่วยกรีชานะครับก็คือผลักกรอสเนี่ยตกลงไปแทนนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยกรอสมันก็พูดนะว่าแบบว่าคนอย่างเราเนี่ยมันทำอย่างนี้ไปมันก็คงไม่รู้สึกผิดหรอกเพราะว่าสิ่งที่ทำกับพวกแกเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำกับมนุษย์ไงถ้าลูกหลานของฉันแบบว่าต้องมาถูกไททันพวกแกกินเนี่ยนะฉันก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่าน่าเกลียดน่าชังมากเลยสำหรับพวกแกอะไรเงี้ยก็คือแบบพูดจาดูถูกเหยียดหยามชาวเอลเดียสุดฤทธิ์นะครับผมแต่ว่าพอตัวเองโดนผลักลงไปปุ๊บปึกก็ไปเจอกับไททันที่เป็นเพื่อนของกรีชาตัวเนี้ยครับก็ถูกจับกินกันโง่ๆเลยนะครับผมก็ถูกกินด้วยประการฉะนี้นะครับโดยที่แบบแน่นอนว่าพอฉากที่จะถึงคราวตายเนี่ยก็ไม่มีใครแบบว่ายิ้มได้หรือใครแบบว่าจะมานิ่งสงบอะไรพวกนี้ขนาดนั้นนะครับกรอสก็มีท่าทีขัดขืนทรมานสุดท้ายก็โดนจับแดกไปนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นฉากจบที่ฉากจบชีวิตของกรอสที่แบบว่าโคตรอนาถเลยนะครับแต่ก็สะสมกับสิ่งที่เขาทำจริงๆนะครับผมตัวละครที่4นะครับผมของคลิปนี้ตัวละครที่คนเกลียดแบบเกลียดเลยก็คือกษัตริย์ฟิตรุ่นที่1ครับผมกษัตริย์ฟิตรุ่นที่1เนี่ยก็เป็นช่วงสมัยที่เล่าไปถึงคราวยูมิวเนาะก็คือว่าตอนนั้นบรรพบุรุษยูมิวยังมีชีวิตอยู่นะครับก็คือกษัตริย์ฟริตเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่มีความเห็นแก่ตัวมากนะครับก็คือ background เนี่ยจะไม่ได้เล่าเยอะแต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยก็คือว่ากษัตริย์คนนี้ก็คือหลงในอำนาจเนาะถือว่าเกิดมาในจุดที่ว่ามีอำนาจเยอะนะครับก็ ได้มีชายาหลายคนมีลูกมีหลานแล้วก็ใช้อำนาจของตัวเองในการข่มคนอื่นมองคนอื่นว่าเป็นทาสนะครับซึ่งก็ทำตัวไม่ค่อยสมกับเป็นราชาเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าคนญี่ปุ่นหลายคนก็รู้สึกว่ามองตัวละครตัวนี้แล้วก็ไม่ชอบนะครับว่าแบบมึงเป็นตัวละครที่เป็นราชาเหรอเนี่ยตัวละครราชาพวกแบบว่าที่เป็นกษัตริย์ที่เราเห็นในพวกอนิเมะเรื่องอื่นเนี่ยเขาก็จะมีศักดิ์ศรีของเขาแต่ว่าตัวละครคาฟิตเนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วก็ความเป็นราชาของเขาด้วยความบ้าอำนาจเนี่ยเขาก็จะสั่งทหารให้ฆ่าคนนู้นฆ่าคนนี้แล้วตอนที่ยูมิลได้พลังไททันมาปุ๊บก็ให้ยูมิลเนี่ยมาเป็นทาสของตัวเองเพียงผู้เดียวนะครับคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นมนุษย์ตัวกระจ้อยร่อยแต่ว่ามีความสามารถในการที่จะควบคุมพลังไททันได้โดยที่มีทาสเป็นยูมิลอะไรเงี้ยก็เป็นความคิดของกษัตริย์ฟิตในยุคนั้นนะครับซึ่งก็เป็นความคิดที่แบบว่าอย่างที่บอกมองภาพรวมของกษัตริย์ฟิตรุ่นที่1เนี่ยคือแบบแย่มากนะครับผมก็คือทำตัวไม่สมกับเป็นราชานั่นเองนะครับคนก็เลยไม่ชอบกันเยอะนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยกษัตริย์ฟิตก็มีลูกหลานนะครับสืบทอดมากับยูมิลแล้วก็สืบทอดในสายเลือดราชวงศ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มีลูกหลานลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองอะไรเกิดเป็นชาวเอลเดียที่เป็นลูกหลานของยูมิลที่สามารถแปลงร่างเป็นไททันได้แล้วก็มีพวกแบบว่าสายเลือดราชวงศ์ที่กำเนิดขึ้นมาบนโลกนี้อีกอะไรเงี้ยนะครับผมเคยทำคลิปด้วยว่าไอ้พวกลูกหลานของยูมิลชาวเอลเดียแล้วก็กษัตริย์ไอ้พวกสายเลือดราชวงศ์เนี่ยของกษัตริย์ฟิตเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็ลองไปดูคลิปนั้นกันได้นะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็เล่าให้ฟังนะกษัตริย์ฟิตไม่มีอะไรให้พูดถึงเยอะครับแค่รู้ว่ามันเป็นราชาที่ไม่ดีแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ละกันเนาะสำหรับตัวละครที่แบบว่าคนเกลียดแบบเกลียดเลยนะครับเท่าที่ผมเล่ามานะครับจะมีอีกหลายตัวละครนะอย่างที่บอกไปนะครับเคนนี่แอคเคอร์แมนก็มีคนเกลียดเยอะแต่ว่าก็มีคนรักเยอะนะครับเอเลนเยเกอร์ตอนที่เปลี่ยนเป็นแบบว่าเปลี่ยนบุคลิกแล้วกลายเป็นพี่ตูนบอดี้สแลมแล้วเนี่ยมีความเย็นชามากขึ้นอะไรคนก็ไม่ชอบเยอะนะครับแต่ว่าคนรักก็ยังเยอะอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวละคร4ตัวที่ผมเล่าไปเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่เรียกว่าไม่มีความดีให้ผู้คนหลงรักเลยนะครับผมก็ประมาณนั้นละกันอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเห็นของคนส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีใครที่รู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันมีข้อดีอยู่ก็ลองถกเถียงกันได้นะครับผมแต่ส่วนตัวผมเองมองผมดู Attack on Titan มาเยอะเนี่ยผมก็มองภาพแล้วแบบสี่ตัวละครนี้แม่งไม่มีอะไรดีเลยจริงๆนะครับเป็นตามนั้นละกันโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ